ครับ รถจะหมด เวลานะครับเวลาต้องไปก่อน
สวัสดีนะครับกับอ้อพอเพียงนะครับตอนนี้ก็เป็นยามเช้านะครับรู้สึกจะมีการ
แปดนาฬิกานะครับไปรอรถที่ รถจอด ที่บขสเผ่า
รำถวายกันแต่เช้านะครับ
จังหวัดสกลนคร
กับปู่ปาริจิตนะครับ
ครับ
โอ้ภาพสวยมากนะครับ
ถ้าไปหลังแปดนาฬิกาไปรอไม่ทัน
วิวสวยมากนะครับตอนนี้
ครับต้อง ขึ้นรถส่วนตัว หรือจะขึ้นรถโดยสารนะครับเต่างอยนะครับเต่างอยมาลงที่เต่างอยนะครับ มาขึ้น รถโดยสารที่เต่างอยก็ได้นะครับที่มารับนักเรียนนะครับมารับนักเรียนที่โรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษาจังหวัดสกลนคร ครับสำหรับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็จะมีการรำนะครับมีนางรำ มีนางรำนะครับไม่มีนางร้องนะครับสำหรับการร้องนี่จะ
ครับท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่อง
อ้าววันนี้วันนี้มาฮะ
จะมาหาฟางสวัสดีพี่ นี่ครับพี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะครับ นั่ง
นึกว่าไปดำนา
มา
เขาดำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อ๋อ
จะมาหาฟางเอาไป
ฟางที่ไหนไปหาเสฟาง
ฟาง ฟางเอาไปเลี้ยงไส้เดือน
โอ้
กำลังทำไส้เดือนอยู่ แล้วมีลำถวายไหมพี่
เขาจะรับนะครับ
อืมครับ อ่าตั้งกล้องสักหน่อยเอาสักคลิปนะครับ ไม่ค่อยมีคลิปนะครับผมอ่ะ
เขาบอกถ่ายอะไรก็ถ่าย ถ่ายได้วันละแปดสิบคลิป
ฮะ ถ่ายอะไรไปสิพี่
ถ่ายอะไรก็ถ่ายไงได้เดือนก็ถ่ายได้เดือน
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เขาใหญ่ตรงไหนมีฟางมั่งซื้อสักหน่อยสิผมจะไปลงไส้เดือน
โอ้ ของผมหมดแล้ว
ตรงไหนมีมั้ง
ฟางเก่าแถวนั้นนะมันขาดอันนี้
ตรงไหนอ่ะสักมัดหนึ่ง
อยู่ในคอกวัวนั่นแหละ
โอ้ไม่มีเป็นมัดหรอก
เอาบัวผู้ใหญ่
แต่มันขาดมัน แตกกระจายออกนะ
เออ
ไม่มีขายหมดแล้ว
ไปหาตรงไหนได้
เขาแย่งกันซื้อ
อืม นี่จะไปลองก้นไอ้นั่นไงก้นก้นก้นถังอ่ะจะได้ไปเดินจามูลมันอ่ะ
ไส้เดือน
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเช้า โอ้ตั้งโต๊ะยาวเลยนะเนี่ย
ของเยอะของเยอะ ครับสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าเช้านะครับหนึ่งท่านที่เข้ามา
วิวสวยเนาะ
สวยมากที่นี่วิวสวยคือหมอกลงแต่เช้า
อืม หมอกสวยมาก ครับเดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นนะครับ กับ เครื่องสนุก สวัสดีครับ คุณมานาครับ
ก็เลยซื้อมาสำรองไว้เลยมันไม่มีซิป
อืม
มันหายใจ
อันนี้อันนี้ลำลำลำถวายไปยังครับเนี่ย
ไม่ตรงถุงอ่ะ มันหาย
ยังไม่ลำเหรอครับ
ซื้อมาสำรองไว้เลย
ลำยังพี่
ร้อยห้าสิบ
เซ็นไว้ก่อนเลย
ห้าสิบบาทอ่ะสำหรับจานละห้าสิบบาท
เซ็นไว้ก่อนเลย
เจ้าทำไม
แล้วแล้วนางรำหุ่นอย่างนี้มีด้วยเหรอครับ
จะได้ปะอืมอ่ะฮะ
เอ้า ให้ดีว่าเซ็นไว้ก่อนเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้
นางนางรำหุ่นอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอครับ
มีค่ะ
ดูครับโอ้
นะคะแล้วนี่แล้วทำไมไม่แซวเขาฮะพี่พี่อยากจะกินข้าวต่อไหมพี่อยากจะกินน้ำขิงต่อไหม
ไปไปดีกว่าครับแถวนี้โหดร้าย รุนแรง ใช้ความรุนแรง นี่ยังไม่รำใช่ไหมพี่เนี่ย
เยอะเยอะจังเลยครับเนี่ย
พี่นัท อืม
แล้วไปไหนมาเนี่ย
จะไปหาฟางไปลงที่เดือน
ไปนาไปนากับไปวังเยี่ยมมันไหมอะ
มันได้ไป
ไหนอะวันนั้นลุงบอกว่าปลูกต้นโพอยู่ไหนหนูไม่เห็น
ข้างหลังเนี่ย ไปดูหน่อยนะครับ ไปดู ไม่รู้ว่าเขาปลูก หญ้าแฝกให้ลุงอะไรยังนะครับ เพราะนั้นวีออสบอกว่าจะปลูกให้ ผมก็เลยทำขั้นบันไดไว้ให้นะครับ ปลูกให้แล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเดินเช้าเช้า ที่บ้านกกอกกับปู่ปาริจิตครับผม ครับ นี่ก็เป็นสรีระสังขารของพ่อปู่ปาริจิตนะครับ สวยงามสง่านะครับ สมศักดิ์ศรีนะครับ
ใช่ไหมพี่
ฮะ
อะไรนะคะ
อ้อพอเพียงครับ
พี่อ้อพอเพียงนะใช่ไหมพี่อ้อคนเรานะคะ มันต้อง เนาะ
เนาะคืออะไร คนเราคือ
มันต้องพอเพียง
อ๋อใช่ คนเรามันต้องอยู่อย่างพอเพียง
แล้วก็ใจมันก็ต้องสม่ำเสมอ
ใช่
เหมือนพี่อ้อนะเหมือน
พูด พูดดีคิดดีทำดีทำแต่สิ่งที่ดีๆแล้วสิ่งดีๆมันก็เกิดกับเราเอง
ใช่ ใช่สิ่งดีๆมันจะกลับ
ถ้าเราทำดีแล้วไม่ต้องไปกลัว
ใช่
ใครจะว่าไงก็ช่างเขา
ใช่
เขาบอกว่า พระท่านว่าไว้ว่า ถ้าเราทำดี ใครจะว่าเราเลว ยังไงเราก็ดีอยู่นั่นแหละ
ใช่
แต่ถ้าเราทำเลวให้คนสรรเสริญเยินยอขนาดไหน เราก็เลวอยู่ในใจเราเราก็รู้อยู่ตัวเองนั่นแหละ
เหมือน
อ่า
เหมือนใครเนาะอ่ะย่อหน่อยต้นโพ
ต้นโพผมปลูกไว้ข้างหลังนู่น ตรงนู้นเข้าไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ปลูกไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้น
เรื่องนี้ต้นอะไรเนี่ยหนูหนูไม่ได้ออกมาตรงนี้นานแล้วเนี่ย
นะ อันนี้ไม่รู้อันนี้มัน
ลุงปลูกต้นอะไรเนี่ย
ใช่นี่มันแซม
เอฟซีรู้ไหมต้นอะไร
นี่มันแซมขึ้นมาต้น
อ๋อมันแซมขึ้นมาเหรอ
ต้นไม้มันแซมขึ้นมา ไม่ถ้ามันแต่งถ้ามันสามารถแต่งได้ก็อยากจะแต่งให้มันโล่งๆนี่เรามันแต่งมันเดี๋ยวเขาจะ
แต่งไม่ได้สิ นี่แต่งสิ
เล่นงานอีก
แต่งสิเขาจะเล่นงานเราอีกไหนพี่นัทดูน้ำที่น้ำมีแล้วนะคะ นี่ น้ำ
โอ้แสดงว่าหมอกมันพัดไปเบิดบ่พี่วนา
อ้าว กล้องใครกล้องพี่มนา ไปหมดแล้ว
นะครับคอมเมนต์ พี่วนา รูดคอมเมนต์คือบ่ลงทันนี่ โอ้มาแล้วมาแล้ว
นิกกี้ อันนี้ดูมา
เดี๋ยวสายกับช่างดำอ่านคอมเมนต์ให้หน่อย
ช่างดำหายไปไหนมาโอ้ไม่ไม่ได้ทำนะครับ แล้วพี่นัททำไมอ้วนจังเลยอ่ะ
นะครับก็เป็นบรรยากาศ
อ้าวเป็นยังไงบ้างพี่
เอารู้จักกันเลยพี่เวลาทักไม่ตอบเวลาไม่ไม่ตอบจะมาทัก นี่ครับพี่มานาสตอรี่นะครับ
ไลฟ์สดได้เหรอ
คน
ฮะ
จะบอกว่าฮะ
ไลฟ์สดได้เหรอ
ได้ได้แล้ว
จริงเหรอ
ไม่เข้าไปดูน้องนุ่งมั่งมาถามสวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนใครจะโทรหาผม ใครจะโทรหาผม
สวัสดียามเช้าครับทุกคนครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าที่นี่นะ
อู้แจ๋ว เขาว่าไงอ่ะ
น้ำมนต์ลำแต่เช้าเลยนะ
อ่า ให้แกได้ใช่ไหม เอาเบอร์ให้แกให้ยัง อืม นะครับเช้าเช้านี่นะครับน้องโอม น้องน้ำมนต์ จะลำถวายนะครับตื่นยังน้องน้ำมนต์ตื่นยังอ่ะ สงสัยน้ำมนต์น้ำมนต์ยังไม่ตื่นอ่ะ
ดันดันดันและดันดันดันด้วยนะฮะช่องมานาสตอรี่นะครับ
นะครับ นี่นะครับก็เป็น อะไร ท่านนะครับ วิวที่ไหนก็ไม่สวยเหมือนที่นี่เนาะอันนี้พ่อผู้ใหญ่นะครับ สวยจริงๆนะปู่น่ะ สง่าจริงเลย นะครับ
เอามาดูหน้าแก่ๆของป๋าจิมมี่หน่อยนะครับเอาเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูป๋าจิมมี่ด้วยนะครับ
อืม
โอ้โหทาแป้งด้วย
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่หน้าบ้านลุงนะครับตอนนี้ลุงก็ไม่อยู่ลุงไป วังเยี่ยม แล้วลุงกลับมาแล้ว นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับผมไปชมคลิปต่อไปกับอ้อพอเพียงนะครับ